วิกฤตชีวิต ของ ทั้ง7วันเกิดเนี่ยนะ มันมีจุดที่มันจะต้อง ฝ่าฟัน กันทุกคนอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่า มันจะต้องไปเจอช่วงไหนที่มันหนักๆเราจะมาดูกันได้ไหม อย่าง ถ้ามองวันจันทร์นะ ช่วงอายุที่ครบ27ขวบ นะครบ35ขวบ ครบ43ขวบเนี่ย เดี๋ยวเจอวิกฤตชีวิตไม่ต้องตกใจ เจออาจารย์รอดแล้วเดี๋ยวอาจารย์มีทางแก้ให้ อังคารล่ะ อังคารนี่จะถัดขึ้นไปหน่อยนึง <laughs> อังคารนี่ จะเจอนะ ตั้งแต่26อังคารนะเจอ26เจอ34วิกฤตชีวิตนะ แล้วก็ไปเจอ42เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกันว่าเจออะไรแล้วต้องแก้ยังไง วันพุธได้ไหม พุธนี่ รู้สึกว่า จะตั้งตัวเร็วใช่ไหม พอตั้งตัวเร็วเนี่ยก็จะเจอวิกฤตเร็ว คือ การตั้งตัวเร็วเนี่ย มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ต้องข้อควรระวังเช่น การมี ความสามารถสูง แต่ในบางครั้งประสบการณ์ที่น้อยใช่ไหมมันก็อาจทำให้พลาดทั้งเพียงพลังได้ง่ายดังนั้นพุธเนี่ย24เนี่ยเริ่มละวิกฤต พุธนะ จะเจอวิกฤต24จะเจอวิกฤตนะ ในตอนที่32คนเกิดพุธเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ และจะเจอวิกฤตในช่วง40มีวนมันเป็นรอบๆคือไอ้เรื่อง ทักษะการคิดการค้าการเจรจาของเราเนี่ย มันจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน พฤหัสบดีล่ะ พฤหัสบดีเป็นไง อย่างที่อาจารย์พูดไปแล้ววิกฤตชีวิตของพวกเรามีทุกคนนั่นแหละ พฤหัสนี่ จะเหมือนกับเด็กแก่แดดอาจารย์เคยพูดบ่อยๆเนาะ พออายุนะเข้า22เนี่ย มันก็จะเริ่มละ เริ่มมีความคิดว่า เรา จะเอายังไงดี คือ ถ้าจะให้ มีความรู้สึกว่า อยู่ในจุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตเนี่ยนะ จะรุ่งไม่รุ่งเนี่ย23ชัด แล้วหลังจากนั้นมันก็ไปเจอ วิกฤต นะตอน31แล้วก็วิกฤตนะ ตอน39ที่ทำให้ถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตมากๆยิ่ง ตอนที่ไปถึง อายุ47เนี่ย ก็ยิ่งเจอวิกฤตที่มันรู้สึกเสียวไส้เพราะอายุมันเริ่มมากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันว่า เจอแล้วจะรอดไหม <laughs> จะเป็นยังไงบ้าง ศุกร์ล่ะ ศุกร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เป็นหนุ่มเป็นสาวเร็ว หน้าตาดี มีคนมาเสนอไมตรีเร็วหลายๆคนที่เกิดวันศุกร์นี่ โหมีแฟนแต่งงานมีครอบครัวตั้งแต่เด็กเลยนะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นล่ะ มันเกณฑ์ว่าไปเจอวิกฤตไอ้รอบต้นของตัวเองรอบต้นคือรอบแรกๆนะ ตั้งแต่21ศุกร์ก็จะเจอสภาวะที่มีคนเขา มาเอาเปรียบ อยากจะให้เรา อยู่ใน ตำแหน่งที่ไม่สง่างามบ้างละ ถ้ารอด21ไปก็เจอ29แล้วยังไม่พอนะ พอเริ่มโตมาคิดว่าตัวเองผู้ใหญ่แล้ว30กว่าแล้ว แต่ตอนที่37ก็ต้องเจอการ หักมุมเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็บางที หลายต่อหลายครั้งนะ การหักมุมของความรักความสัมพันธ์นะ มันนำพาให้ชีวิตเนี่ย สะดุดเรื่องเงินทองซะด้วยสิ รอบที่น่าเสียวไส้ก็คือ รอบที่ อายุอ่ะ เข้า45ศุกร์ต้องแบบโอ้คิดหนักเลย จะเอาอะไรกับ ความรักกับความมั่นคงที่มันมาพร้อมๆกัน เสาร์ล่ะเป็นไง เสาร์เนี่ยนะ พออายุ24เนี่ย ก็จะเริ่มถูก ดวง ถูกกรรมเก่าเข้ามาแทรก ทำให้เจอวิกฤตรอบหนึ่ง รู้สึกเอ๊ะทำไมเราอายุ น้อยอยู่แต่ว่าต้องแบกรับ เรื่องหนักๆเกินวัยของเรา24นะเสาร์นะ พออายุ 32 คิดว่าตั้งตัวได้แล้วเชียว ก็เจอการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งเริ่มต้นใหม่ พอ 40 ทำไมชีวิตมันวนกลับมาที่เดิม พอ 48 ซึ่งเหนื่อยล้าอ่อนแรงแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นรอบท้ายๆที่ต้องฝ่าฟันวิกฤตแล้วแต่ว่าจะเจออะไรจะรอดหรือไม่เดี๋ยว อาจารย์จะมาเจาะลึกให้ อาทิตย์ล่ะ อาทิตย์เนี่ยนะ ตอน ที่วัยต้นๆเนี่ย ยังไม่ค่อยเจออะไรที่ผิดพลาดมากเพราะว่าอาทิตย์มักจะวางแผนชีวิตมาดี แต่พออายุเริ่มเข้า 28 เริ่มละ28เอ๊ะทำไมจู่ๆความรักพังทลายการเงินมันเหมือนกับ มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ พอ35คิดว่าลงตัวแล้วก็ต้องเริ่มอีก พอ43ทำไมต้อง มีใครมา คอย เอาเปรียบจนเรารู้สึกว่าไม่อยากที่จะ ร่วมเสวนาได้ละ ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วครั้งที่สำคัญมากๆก็คือตอน51ปี ตอนนั้นเป็นตอนที่คนอาทิตย์น่าจะรู้สึกว่า เราควรจะ หยุดได้ละไอ้เรื่องที่เอาชีวิตไปผูกติดกับคนอื่น เราจะเริ่มเห็นวิกฤตของ แต่ละช่วงวัยของแต่ละคนแล้วอาจารย์จะมาบอกว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง ส่วนวิธีที่เรา จะแก้ไขเนี่ย เราบูชาพระราหูเนี่ย เป็นเทพแห่งการพลิกดวงกลับดวงโดยตรงดีที่สุดนะ เอาแบบนี้ เจอกับอาจารย์นี่ รอดแล้ว อาจารย์แนะนำให้ ทำแบบนี้นะ เวลาที่เราอะ ดำเนินชีวิตประจำวันอะเราอะใช้ การบูชาพระราหูในรูปแบบของการใช้แผ่นยันพระราหูแบบนี้ แผ่นยันพระราหูเนี่ยเราเอาใส่ไว้ที่หลังโทรศัพท์แบบนี้เลย ให้ติดตัว24ชั่วโมงเพราะโทรศัพท์เป็นสิ่งที่ ติดตัวตลอดเวลานะขอพรพระราหู ที่อยู่เบื้องหลังอาจารย์ซึ่งท่านเป็นเทพที่ กุมลัคนาอาจารย์แล้วอาจารย์ให้พรขอพรให้พวกเราได้ทุกวันตลอดชีวิต แม้อาจารย์ไม่อยู่เราก็ขอพรท่านได้ตลอด แต่ขณะนี้ที่เรามีโอกาสได้บูชาพระราหูซึ่งอาจารย์ปลุกเสกแล้วก็ ท่านเป็นเทพที่พลิกดวงกลับดวงเราขอเลยนะอะไรที่อยากได้พลิกดวงกลับดวงนะ แผ่นยันเนี้ยให้เอาไว้ในโทรศัพท์ใกล้ๆตัว2คือ แผ่นยันที่เป็นผ้ายัน ผ้ายันเนี่ยจะนำพาเอาเงินทุกทางเลยเอาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ ให้มีเงินเข้ามาและถ้าเมื่อไหร่ที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ยเวลาเรามี สิ่งที่เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นไงแล้วแต่ ให้เอาพับไว้อย่างเงี้ย แล้วเอาวางไว้สิ่งที่เราเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์ รับครบทั้งชุดไปเลย เพื่อให้พลิกดวงกลับดวง พอรู้ดวงรู้จังหวะเวลาอาจารย์จะบอกละเอียดเลยนะ แล้วใช้ชุดของพระราหูนี่นะ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขความสำเร็จฝ่าฟันวิกฤตชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้ได้ครอบครอง ขอให้ได้มีแต่ความ สำ